สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ถ้าไม่ปฏิวัติและนำระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กลับมาใช้แทนการเลือกตั้ง ให้พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจการปกครองให้ประเทศชาติกลับมาสงบร่มเย็นจนมั่นใจว่า ประเทศชาติหลุดพ้นภัยร้ายคุกคามจากทั้งภายนอกและภายในและเศรษฐกิจภายในประเทศกลับมามีความมั่นคง และการเมืองการปกครองไทยอยู่ในจุดที่มั่นคงต่อประเทศชาติและประชาชน ถึงเวลานั้นจึงขอถวายคืนพระราชอำนาจการปกครองกลับคืนให้กับประชาชน ขอยกเหตุการณ์สองอย่างให้รับรู้ความจริง เหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่และภาคใต้ จากรายงานข่าวความจริงว่ากองทัพเรือนำโดยหน่วยของนาวิกโยธินมีการเตรียมเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วน ในโซนพื้นที่สีแดงจากการตรวจสอบจากภาพดาวเทียม โซนสีแดงคือพื้นที่มีน้ำท่วมสูงและมีประชาชนติดอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก ต้องเร่งรีบทำการช่วยเหลือก่อนเพราะมีอุปกรณ์และกำลังพลที่มีความพร้อมที่สุด ส่วนพื้นที่โซนอื่นจะให้หน่วยกู้ภัยอาสาเข้าไปช่วยเหลือประชาชนแทน เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเกิดประสิทธิภาพสูงและเป็นไปตามหลักของสากล ประเด็นคือธรรมนัสคือใครมีหน้าที่อะไรถึงได้ลงพื้นที่อุทกภัยในทันทีและได้สั่งการมั่วๆโดยขัดขวางไม่ให้หน่วยนาวิกโยธินเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในโซนพื้นที่สีแดง และใช้คำสั่งมั่วและเต็มไปด้วยอำนาจและไม่มีระเบียบแบบแผนและกำหนดการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยร้ายแรงจากความไม่รู้เรื่องของตนเอง จนนำมาสู่การสูญเสียชีวิตของประชาชนจำนวนมากในโซนพื้นที่สีแดง ที่จากเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีในหลายครอบครัวในพื้นที่โซนสีแดงนั้น พบผู้เสียชีวิตทั้งหมดจำนวนมากในพื้นที่โซนสีแดงทั้งหมด ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์อุทกภัยกลายเป็นขบวนการทำลายล้างกันเองในทางการเมือง มีทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคส้มนักวิชาการและสื่อมวลชนฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล ที่ใช้เหตุการณ์นี้บ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลชั่วคราวและเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยนาวิกโยธิน โดยเอาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมาเป็นผลประโยชน์ของตนเอง มีข้อพิรุธมากมาย มีเด็กในสังกัดผู้มีอำนาจทางการเมืองสามารถชี้มูลถึงจำนวนผู้เสียชีวิตในทันทีว่าจะมีมากกว่า สองร้อย คน หลังน้ำเริ่มท่วมหนักในหาดใหญ่ และนาวิกโยธินก็ถูกขัดขวางจากการทำงานของนักการเมืองใหญ่ในทันทีไม่ให้เข้าโซนพื้นที่สีแดง และประจวบเหมาะกับมีคำสั่งให้วัยรุ่นใช้ปืนยิงข่มขู่หน่วยกู้ภัยอาสาที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในโซนพื้นที่นั้น การช่วยเหลือจึงเต็มไปด้วยความล่าช้า เพราะมีทั้งขบวนการออกปล้นยิงข่มขู่และเก็บค่าหัวคิว การเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยออกจากโซนพื้นที่สีแดง จึงทำให้หน่วยเจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัยอาสาไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในโซนพื้นที่สีแดงได้ทัน จึงนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างมากของชีวิตผู้บริสุทธิ์ในโซนดังกล่าว จนนำมาซึ่งขบวนการล้มล้างรัฐบาลชั่วคราวให้ข้อมูลอย่างมั่นใจว่าจะมีผู้เสียชีวิตนับพันคน นี่คือข้อมูลจริงของนาวิกโยธิน นี่คือยุคที่ล้มเหลวที่สุดในการปกครองประเทศในระบอบเลือกตั้งในวิถีประชาธิปไตย ภายใต้อำนาจการปกครองของพรรคภาคประชาชนไม่กี่ตระกูลที่ขึ้นมามีอำนาจทางการเมือง เพียงแค่การขึ้นมาช่วงชิงแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองของฝ่ายตนเอง โดยใช้ชีวิตผู้บริสุทธิ์ของประชาชนจำนวนมากมาเล่นเกมการเมือง เหตุการณ์ครั้งที่สอง หลังการปล้นพระราชอำนาจจากรัชกาลที่เจ็ดของคณะราษฎรจบลง หลังสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยเต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงอำนาจทางการเมืองหลายครั้ง ระหว่างอำนาจของคณะราษฎรที่อ้างว่าเป็นเสียงของประชาชนกับกองทัพที่ปกป้องอำนาจการปกครองในระบอบเผด็จการของตนเองเอาไว้ แต่สองฝ่ายมีเป้าหมายเดียวกันคือการปกครองประเทศที่ไม่ต้องมีพระมหากษัตริย์อีกต่อไป คณะราษฎรต้องการปกครองแบบลัทธิเสรีนิยม โดยมีต้นแบบคือฝรั่งเศส ปกครองแบบรัฐสภาและผู้นำต้องเป็นประธานาธิบดี กองทัพต้องการปกครองประเทศแบบเผด็จการแบบสังคมนิยม ที่มีผู้นำประเทศแบบถ่ายโอนอำนาจจากรุ่นสู่รุ่น แต่หลังจากสิ้นสุดลงของสงครามเย็นก็พบว่าทั้งกลุ่มคณะราษฎรและกองทัพก็ไม่สามารถนำพาประเทศชาติให้มีความทันสมัยทัดเทียมอารยประเทศต่างๆได้ ไม่เว้นแม้แต่เศรษฐกิจที่ตกต่ำและความเจริญยังไม่เท่าประเทศเขมร ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และเกือบทุกประเทศในอาเซียน และตามมาด้วยการสูญเสียแร่ดีบุกไปจนเกือบหมดประเทศ แม้ในตอนนั้นประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวที่มีแร่ดีบุกมากที่สุดในเอเชียก็ตาม สุดท้ายแล้วเมื่อทั้งคณะราษฎรและกองทัพไม่สามารถบริหารประเทศให้หลุดพ้นความยากจนได้ ก็ต้องหันไปใช้บริการอัญเชิญพระเจ้าแผ่นดินขึ้นมาปกครองประเทศให้หลุดพ้นความยากจน ประเทศชาติต้องสูญเสียในหลวงรัชกาลที่แปดไปที่เป็นบุคคลอัจฉริยภาพสูงสุดในตอนนั้นจากการแย่งชิงอำนาจการปกครองของสองฝ่าย และเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้ากับพระราชวงศ์ที่ต้องมาทรงงานหนักจนสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศชาติให้มีเศรษฐกิจและเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศในทั่วโลกได้สำเร็จ สิ่งนี้จึงชี้วัดให้เห็นชัดเจนว่าการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนับตั้งแต่ยุคสมัยอาณาจักรพระร่วงของสุโขทัยอโยธยาและจวบจนมาถึงยุคพระบรมจักรีล้วนเหมาะสมกับนิสัยของคนไทยมากที่สุด เพราะมีระบอบพระมหากษัตริย์ระบอบเดียวเท่านั้นที่มีความเมตตาที่มองเห็นความทุกข์ยากของประชาชนได้ดีที่สุด ตลอดเวลาที่ผ่านมาและเป็นระบอบเดียวที่ไม่เคยมุ่งแสวงหาอำนาจเพราะอยู่จุดสูงสุดแล้วที่อยู่เหนือทุกปวงชนและเป็นสถาบันเดียวที่ทำงานหนักเพื่อดูแลราษฎรทั้งประเทศด้วยความรักที่บริสุทธิ์จริงๆนักการเมืองทุกคนและทุกพรรคทั้งคณะราษฎรและกองทัพทหารสายพาณิชย์และกลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่สามารถขายชาติประเทศได้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะสถาบันคือศูนย์รวมที่สำคัญของประเทศชาติ เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชกลับคืนให้กับประชาชน เดชา นฤนาถ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty